ใครรอดเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะ
Let's go ไปเลยทุกคน3 2 1 โดด
ไป
เฮ้ยตายแล้ว
เนี่ยใครวะน่ะเฮ้ยมันต่อยเลยเหรอ
ได้ไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปก่อนเลยเอาไม่ตายเหี้ยมันถึก
อุ้ย อุ้ย
มันซ้ำ
อุ้ยเต้มันถึงจังวะโอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวมึงไม่ตายได้ไงเนี่ย
เอ้ยใจเย็นเพื่อน
มันเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
อุ้ยโอ้กูตายกูตายอุ้ยสามหมัด
โอ้โหสองหมัด
อุ้ยสามหมัดเลยเหรอเฮ้ยเปลี่ยนได้แล้วเพื่อนโอ้โหเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนมากูจะตายเหี้ยเรากูจะตาย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหตายเลยเด็กเปลี่ยนเนี่ย โอ้
เฮ้ย
เอาเหี้ยกลับมาวะ
โห โดนไป โอ้ยนะ
เหี้ย
เอาเฮ้ยต่อยศพมันต่อย
เหี้ย
เหี้ยมัน
ศพไอ้
แค้น
ซ้ำศพด้วย
เหี้ย
เรียกมันแค้น
เด็กเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยถึกจังอ่ะเฮ้ยโมจิถึกว่ะ
easy แล้วกู รอดแล้ว อย่าหันนะ
อุ้ยโมจิมันถึกจังวะ
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ตายเกิน
อืม
ตายไปเถอะว่าดี
ไอ้เหี้ย กูนึก ว่ากูจะรอดแล้วไอ้เหี้ยไม่เปลี่ยนเป้าไอ้สัส
เอ้ยซ้ำศพอีกแล้ว
กูรอดว่ะทุกคน